มาหน่อยแป๊บเดียว คือมันจะกินกรอบกรอบแป๊บเดียวนะ คือมันจะกินกรอบแป๊บเดียว
บิลบอร์ดกินกล่องแป๊บเดียว โอเคครูเจาะให้มา เอาเร็วๆ เอากล่องมา
คือมันจะกินกรอบแป๊บเดียวก็เอาขวดเปล่านะ
อือฮึ เดี๋ยวคุณครูโทรหาแม่จอให้เอาขวดหม่ำมาให้อ่ะเอากล่องขึ้นมาเร็ว เอาเจาะเลย
เอามา เอาทำดีๆเร็วๆ กินกล่องบิลบอร์ดเก่งแล้ว
ไม่เก่ง
เอ้าไม่เก่งได้ไง
พี่บอยจะใส่กรอบไปเยอะนะ
โอเคบิลบอร์ดกินกล่องก่อนนะ เจาะได้ไหม จับกล่องด้วยลูกโอเคเก่งมาก เอาบิลบอร์ดนั่งลงที่ตัวเองลูกบอร์ดขา บิลบอร์ดนั่งลงเร็ว บิลบอร์ดเก่งแล้วเยี่ยม เอาลงมาคืนครูทำไม ให้ครูดูด้วยเหรอครูกินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
น้องบิลบอร์ดหลับแล้ว ผ้านอกกับตุ๊กตาวันนี้งดขวดนม คุณครูซ่อนไว้ทัน
วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนมีนาคม เมื่อบิลบอร์ดไม่สบายหลายวัน และผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือ ผลออกมาที่ครูพยายามคือ น้องกลับมาดูดขวดเหมือนเดิม